สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ มาเลี้ยงงัวค่ะ เห็นบ่ค่ะ งัว มันผู้ข้าสิเกือบใส่สีแดงมาเนาะค่ะ มื้อนี้เสื้อ คันใส่สีแดงมาเนี่ยงัวมันอันนั้นนะคะ มันสิไล่ เห็นบ่ค่ะ Eu vou lá, né? Desceu láค่ะ นะ ส่งทิ้งอันนี้ เห็นบ่ค่ะ งัวมันกินยอดไม้เนาะค่ะ มันก็บ่กินหญ้าเหรอ <laughs> งัว งัวมาถ่ายรูปกัน <laughs> อะไร ผู้ข้าสิลงจากรถ ไปถ่ายงัวให้เบิ่ง แต่ว่าผู้ข้าย้านงัวไล่เนาะค่ะ ใส่เสื้อเกือบมันแดงค่ะ ใส่เสื้อมา เสื้อออก <laughs> ใส่เสื้อเกือบแดงค่ะ แต่ว่าหากบ่แดง ลงก่อนมันสิไล่บ่ฮะ <laughs> คันมันไล่ผู้ข้าสิแล่นขึ้นรถบ่ทันเด้อค่ะ <laughs> เห็นบ่ ลงมาแล้วค่ะ ลงรถแล้วค่ะ <laughs> มาเลี้ยงงัวนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ เห็นบ่ เดิ่นกว้างๆนี่ คันงัวไล่ผู้ข้าสิแล่นขึ้นรถเด้อค่ะ <laughs> เพราะว่าผู้ข้าใส่เสื้อเกือบแดงเนาะค่ะ เสื้อเกือบแดงบ่ได้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันแนม เห็นบ่ เห็นบ่ มาแล้ว มาแล้วข้างหลัง มันเห็นเสื้อออกแดงๆ มันก็สิมา <laughs> มันสิมาลุม <laughs> สิมาลุม <laughs> ก็สิ ข้าสิแล่นขึ้นรถบ่ทันเด้อค่ะ มึงเด้อค่ะ เขาบ่ให้ใส่เสื้อแดงมาเด้อค่ะ ก็ใช่ รู้แล้วว่ามันดูอยู่ มันเห็นเสื้อแม่ไง เสื้อแม่ออกแดงๆอ่ะ ไม่ <laughs> ไม่กลัว <laughs> ลูกถามว่าไม่กลัวเหรอ มันมอง วัวมันมอง นี่ไงคะ วัวมอง นี่ค่ะ วัวเยอะค่ะ นี่สองตรงนี้นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ตัวนี้มองค่ะ ตัวนี้มองกล้องค่ะ ขาวๆนี่ค่ะ สอง 13 14 15 16 ผู้ข้าบ่เข้าใกล้ดอกค่ะ เพราะว่าผู้ข้าใส่ คือว่าล่ะค่ะ ใส่เสื้อเกือบแดง แต่ว่าบ่แม่นแดง เกือบค่ะ เพราะว่างัวมันบ่มักแดงๆเนาะค่ะ <laughs> เห็นบ่ค่ะ บ่ย่านดอกค่ะ งัว ย่านแต่งูค่ะ ผู้ข้านี่ เห็นบ่ งัวบ่ย่าน ลูกสาวว่า แม่ไม่กลัววัวเหรอ นี่ไม่กลัวค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันกินหญ้า เดิ่นกว้างๆแม่นเบิดเลยค่ะ เดิ่นกว้างๆเนี่ยเอาไว้เลี้ยงงัวเด้อค่ะ เห็นบ่ งัวนี่ผู้ข้าบ่กินเด้อค่ะ งัวนี่เห็นบ่ มันแนม วัวมาถ่ายรูปกัน มันแนม มันแนม บ่ได้แนมกล้องเด้อค่ะ มันแนม มันแนมคน ว่าคนใส่เสื้อแดง ถ่ายรูปกันวัว เห็นบ่ค่ะ เดิ่นกว้างๆ นี่ มาสิ ตามมา เห็นบ่ค่ะ มาเลี้ยงงัวค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ มาเบิ่งงัว เห็นบ่ งัวอยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะ งัวอยู่นี่บ่ได้ล่ามเด้อค่ะ บ่ได้ล่ามเสือก เห็นบ่ ปล่อยมันธรรมชาติ เห็นบ่ค่ะ บ่มีเสือกเด้อค่ะ บ่ต้องผูก บ่ต้องผูก งัวอยู่นี่บ่มีชื่อเด้อค่ะ บ่ได้ตั้งชื่อ น่ะ ตัวขาวๆ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ตัวนี้มันสิไปไสวะ มันคือย่างไวแท้วะ มันสิมาซนผู้ มันเห็นใส่เสื้อแดงๆ เกือบแดงๆ สีชมพูเนาะค่ะ แต่ว่าเกือบแดง ลืมไป มาแล้ว มาแล้ว <laughs> มาแล้ว ตัวใหญ่ๆ นี่ ขาวๆ นี่ ขาวยาวๆ นี่ <laughs> เห็นบ่ <laughs> ใส่เสื้อ <laughs> สิใส่เสื้อแดงมาล่องัวบ่ได้ดอกค่ะ <laughs> มันตลกเนาะค่ะ <laughs> สิว่า โอ้ย เลี้ยงงัวบ่ฮู้จักหยัง สิมาใส่เสื้อแดงล่อมัน <laughs> เห็นบ่ <laughs> งัว เพื่อนที่ดีค่ะ วัว เพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกันไม่กินกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กระจายค่ะ วัวกระจาย เห็นบ่ เห็นบ่ กระจาย เบิ่งรอบข้างเนาะค่ะ ข้างนี้เป็นป่าเด้อค่ะ ฮกเนาะค่ะ นี่ บ่ย้านดอกค่ะ งัวย้านแต่งู <laughs> งูอนาคอนดาเนาะค่ะ งูอยู่นี่บราซิล เขาเอิ้นว่าอนาคอนดา บ่ย้านเด้อ <laughs> ตลก กล้องสั่นบ่ค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ คันกล้องสั่น ถ่ายบ่ค่อยเก่งดอกค่ะ ถ่ายไปสั่นละ บ่มีแนวเฮ็ด <laughs> มีแนวเฮ็ด มาเลี้ยงงัวถ่ายลงให้เบิ่งนะคะ ผู้ข้าเนี่ยมักงัวลายๆ นะคะ มันงามดีค่ะ ตัวลายๆ นะคะ เห็นบ่คะ ตัวขาวๆ นี่หลายโพด แต่ว่าตัวลายๆ บ่ค่อยมี ตัวดำก็มีค่ะ เห็นบ่คะ ตัวดำ มีผลไกลๆ เนี่ยเป็นตัวดำๆ เป็นตัวสีน้ำตาลก็มีค่ะ เห็นบ่คะ สีน้ำตาล เห็นบ่ เห็นบ่ วัวมาถ่ายรูปกัน เห็นบ่ กินหญ้า หญ้าแห้งเนาะค่ะ ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกบ่ได้ปลูกค่ะ คันต้องถ่าฝนตกก่อน ฝนตกได้ปลูก แต่ว่าหม่องน่ะบ่ได้เอาไว้ปลูกหรอกค่ะ หม่องนี้เป็นเอาไว้เลี้ยงงัวค่ะ เดิ่นกว้างๆ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เดิ่นกว้างๆ เอาไว้เลี้ยงงัวเนาะค่ะ งัวกินหญ้าแห้ง กินหญ้าแห้งก็ได้อยู่ดอกเนาะค่ะ อ้วนอยู่งัว เห็นบ่ค่ะ ค่ะ สิกลับบ้านแล้ว ค่ำแล้ว กลับบ้านแล้วค่ะ มาเบิ่งงัวโตขาวนี่อีกตัวหนึ่ง มันเข้ามานี่ สีน้ำตาลนะ บ่คือหมู่เนาะค่ะ ตัวใหญ่นะ สีน้ำตาลนะ อ้วน บ่ค่ะ งัว ฉันสิกลับบ้านแล้วเด้อ ฉันสิมาหาเธออีกมื้อหลัง เห็นบ่ ต้องบอกมันค่ะ จะได้เข้าใจ <laughs> สิมาอีกมื้อหลังเด้อ งัว มื้อหน้าก็ได้ จักมื้อใดดอก เห็นบ่ มันกินเนี่ย เห็นบ่ค่ะ มันกินยอด มันกินยอดไม้ เห็นบ่ค่ะ กลับบ้านกันเด้อค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ บ๊ายบาย